สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE Rangers ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ผมมารีวิวเรนเจอร์ในตู้9ปีเหมือนเดิมนะครับก็หยิบมาเป็นทางเจ้าโคนี่เศรษฐีนะครับโอเคก็เป็นตัวก๊อปอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับโอเคซึ่งไอดีที่รีวิวผมก็ได้ปั้น max ไปที่เรียบร้อยนะที่จริงตัวนี้ผมปั้นมาประมาณสัก ปีกว่าๆแล้วล่ะประมาณนั้นนะโอเค แต่ว่าถามในเรื่องการใช้งานเนี่ยมัน ผมไม่ค่อยได้จะใช้มันนะก็เนื่องจากมีตัวแทนที่ที่ดีกว่าหรือผมอาจจะปรับเปลี่ยนทีมไปใช้ตัวที่แบบ ไปทาง combo ความสามารถในเปอร์นะ เลยก็ทำให้ ตัวนี้มันหลุดออกจากทีมไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วก็ทักษะ status ต่างๆของเจ้าโคนี่เศรษฐีดีกว่ากันนะครับโอเค โคนี่เศรษฐีเป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับโอเคมีค่าโจมตี max อยู่ที่1.3 ล้านนะโอเค ค่าพลังชีวิตอยู่ที่6.3 ล้านนะก็เอาเรื่องนะโอเคความเร็วในการโจมตี152นะความเร็วในการเคลื่อนที่100ไม่ใช่87ระยะการโจมตี150นะครับโอเค ก็อัตราการใช้ skill ทั้ง2 skill ก็30นะโอเค cooldown ก็น่าจะปกตินะครับโอเค อัตราความแม่นยำทักษะ20นะตาม skill ไม่มีนะ cooldown Ranger 6.5 นะ ultra ก็ 4.5 นะครับโอเคค่ารายชาติใช้ 1,650 นะครับ โอเค skill ที่ 1 เป็น skill buff นะครับไม่รู้ว่า อัลกอริทึมในการ buff ของมันจะ buff หน้าป้อมหรือเข้าตำแหน่งหรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ บางครั้งผมก็ ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมมัน buff ยังไงกันแน่นะโอเค skill ที่ 2 ก็เป็น skill ก๊อปนะ สินบนก็ ทำให้ ยกเลิกอมตะศัตรูนะก็ลดความแม่นยำทักษะของศัตรูแล้วก็อัญเชิญศัตรูมาเป็นพวกนะครับโอเคก็เป็นเวลา7วินะครับซึ่งสามารถ combo กับปากิได้นะซึ่งวันนี้ผมจัดทีมแบบประมาณนี้เลยนะก็ดาวิชี่1นะแล้วก็โคนี่เศรษฐีอีก1โอเคความสามารถในเปิร์ก็เป็นพรางกายเคลื่อนที่นะเมื่อเข้าตำแหน่งนะครับมันจะหยุดใช้ skill นี้นะเมื่อออกจากป้อมเราก็จะไม่โดน damage ไม่โดนหาเหวอะไรเลยนะโอเคก็น่าจะดีนะครับโอเคผมคิดว่าจะทดลองใน stage หลักไหมไม่ดีกว่านะไปลอง PVP ดีกว่านะครับ stage หลักก็รายละเอียด skill คงจะไม่ได้มีอะไรจะหวือหวานะโอเควันนี้น่าจะเป็นวันปิดลีกนะช่วงนี้ไม่ได้ตี PVP เลยนะครับโอเคทีมนี้มีแซลลี่นะแซลลี่ดาวิชี โคปินสเลเยอร์ เลมเนาะ ขอผ่านแล้วกัน โอเคทีมนี้มีเอมิเรียนะโอเคน่าจะได้อยู่นะ ถ้าทีมแบบ ดูแบบจะแข็งแกร่งเกินไปผมกะว่าตัวโคนี่มันจะไม่ได้ก๊อปเอาเลยสิ โอเค มาก็โดน stun ซะแล้วนะ โอเคมา ทีมก๊อปผมมันเอาเรื่องอยู่แล้ว ที่นี่มันถิ่นก๊อปไอ้หนู ก๊อปได้ก๊อปไปก๊อปได้ก๊อปไป โอ้โหตอนนี้ผมยังสังเกตเจ้าโคนี่นะบางครั้งก็ buff บางครั้งก็ไม่ buff นะ หรือว่าเนื่องจากอัตราการใช้ skill มันน้อยเกินไปหรือเปล่านะโอเคแต่ฝั่งเขาก็ ranger ฝั่งเขามาทีมเรามันก็เยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเลมหรือเอมิเรียนะ เรื่องจริงโอ้เรื่องจริงแล้ว ก๊อปดีอย่างนี้เรื่องจริงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีจังหวะในการกระตุก <laughs> ของโทรศัพท์ผมแน่เลยนะโอเค มา โอเคตาแรกก็ การก๊อปนี่ก็ถือว่า ยังพอเห็นผลในระดับหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่ายิ่งเล่นไปเรื่อยเนี่ยการอัพมันจะยังไงนะโอเค อ้าวเมื่อกี้อยู่ดีเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไร โอเคมาทีมต่อไป ทีมนี้เบมิมารุมีชินละนะ จาก collabo ไฟฟอสนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง collabo ที่ผมแอบเสียดายเหมือนกันนะที่แบบ ทางเกมทำ Ranger มาแบบอย่างกากนะโอ้โห ผมคิดว่าน่าจะเป็น collabo ที่แบบอย่างน้อยมันก็ถามว่าดังขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ดังหรอกแต่ว่ามัน ก็น่าจะมีคนรู้จักเยอะอยู่นะ โอเค มาแล้ว เชี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคการก๊อปมา โอ้โหการก๊อปอย่างเยอะแล้วนะ การก๊อปผมรู้สึกว่าแค่ภากี reset นะโอ้โหการก๊อปผมก็แบบ มีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบ 200% โอ้โหเอาเรื่อง ไปตาต่อไปตาต่อไปโอเคทีมต่อไปเป็นทีม ทีมนี้อย่างนั้นเหรอมีตัวบินอ่ะไม่อยากจะสู้กับตัวบินสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยจะ ถูกกับตัวบิน โอเค ทีม9ดาวอย่างนั้นเหรอ ธาตุไม้สาว2ตัวไฟ1น้ำ1แสงอีก1เชี่ยแล้วจะเอายังไงเนี่ย เอาเป็นว่าขอรีแล้วกันนะ ขอรีไปขอรีไป ทีมนี้รีไปอีกเอ้าทีมนี้เลียวนาดบินเหรอ จะยังไงดีไม่สู้ดีกว่า เอมิเรียเหรอโหเจมืดด้วยนะเจ้าโย โห เตาเล่นเนี่ย ก็บอก ทำไมมีแต่ตัวแบบป่วนๆจังเลยอ่ะ ตัว reset ใหม่เหรอ โอเค เราจะ <laughs> ไปก๊อปตัว reset ใหม่ดีกว่านะหวังว่าน่าจะมีอะไรมันเทิงนะ โอเคถ้า เราก๊อปได้ก่อนผมคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะ แต่ว่าตัวบินเขาเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะ โอเค โอเค ถ้าก๊อปมา ถ้าก๊อปโอเค เขา เอามาตามมาลงน้ำแข็งนะการก๊อปน่าจะได้มากขึ้นนะ ฮึบ ก๊อปมาอีก <laughs> ต้องมากกว่านี้ มากกว่านี้เซลลี่ ต้องก๊อปมากกว่านี้ โอ้โหเขาลงน้ำแข็งมาอีกแล้วนะ ถ้าบางจังหวะถ้าเขาได้ขัด Ranger ฝั่งเราสักนิดหนึ่งนะผมคิดว่าการก๊อปมันก็ไม่ต่อเนื่องนะซึ่งอาจจะทำให้ มันขาดตอนไปนะซึ่ง บางครั้งอาจจะเป็นช่องโหว่ในการ Ranger เขาจะมาทะลวง <laughs> พวกดาวิชีหรือว่าไม่ก็โคนี่เศรษฐีได้นะ ถ้าทำลายกองทัพเราได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งแพ้เขาได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงประมาณนึงเลยนะในการเล่นทีมก๊อปอะ โอเคแต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าถ้ามันได้ก๊อปแล้วก็ความบันเทิงก็น่าจะเกิดขึ้นแบบ <laughs> น่าจะเกิดความหายนะต่อฝ่ายตรงข้ามแบบมหาศาลนะโอเคก็ตามที่เห็นใน <laughs> ตามที่นี้เลยนะโอเค ไปก็ยาวๆไปนะ โอเคกระตุกแล้วล่ะ ก๊อปมากก็กระตุกมากนะโอเคต้องมีโทรศัพท์ดีๆสักนิดหนึ่งนะ โอเคน่าจะ ชนะแบบชิวๆนะชิวๆ โอเคเริ่มกระตุกจิตกระชากใจไปแล้วยิ่งกด auto คูณ2ไปอีกนะ โอเคฟ้าผ่าแล้ว โอเค <laughs> ก็ Ranger เต็ม map นะ ผมคิดว่าถ้าผมก๊อปไอ้พวกตัวที่มีความสามารถให้เปิดแบบเพิ่มแร่หรือว่า หยุด5วิเนี่ย ก็น่าจะบันเทิงอยู่นะ ฮึบตัวต่อไปไม่ใช่สีทีมต่อไปทีมต่อไป ทีมต่อไปทีมโพไซดอนเหรอ เอาเลยละกันนะเฮ้ยแต่เขามีบาล็อกนะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะทลายแถวหลังผม น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเซลลี่มันก็ค่อนข้างจะบางในระดับหนึ่งอยู่นะ โอเค ออกมาก๊อปไปเลยก๊อปไปเลยก๊อปไป ก๊อปมาอีก เชี่ยเอาจริงเหรอวะ โอ้โห เรื่องจริง นี่แหละไซลัมพูดจริง ไปเลยโอ้โหอมตะมาอย่างนี้สวยสิครับสวยสิครับโอ้โหเขาทางมากเลยครับ โอเค โอ้โหมันในช่วงจังหวะแรกอะแซลลี่เราได้ก๊อปมาก่อนนะ ก็ทำให้ ช่วงแรกๆอะเรามี Ranger ที่มากกว่าเขาไง ก็ทำให้แบบได้เปรียบไปนิดนึงนะก็ไม่นิดแหละเยอะมากด้วย โอเคส่วน วันนี้ผมมารีวิวอะไรวะแซลลี่หรือว่าโคนี่นะเฮ้ยแต่ว่าการก๊อปมันก็ช่วยกันไง แต่ว่าความกว้าง skill อะแซลลี่จะเยอะกว่าโคนี่นะ ซึ่งโคนี่เนี่ยมันจะก๊อปในช่วงแถวหน้าประมาณสัก200ประมาณเกือบ200จุดไหมก็ประมาณนั้นนะ โอเค มาทีมสุดท้ายดีกว่านะครับหาทีมสุดท้ายในการตีดีกว่า ทีมสุดท้ายขอแบบทีมไม่ค่อยจะโหดมากนะโอเคทีมนี้เจมืดอ่ะโอเคขอลองกับเจมืดนะผมคิดว่าถ้าลองกับเจมืดเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้สูงนะ <laughs> ไม่รู้สิเพราะว่าการเสกของเจมืดอ่ะ ในตัวที่ทำ max แล้วมันค่อนข้างน่าจะ ป่วนใช้ได้เลยนะซึ่งเรนเจอร์เราก็จะยืนเคารพธงชาติไปประมาณสัก12วิเลยนะ อือหือ อือหืออือหือเจมืด <laughs> เจมืด ฉันก๊อปนายอะหนุ่ม ขอโทษทีโอ้โห ฉันก๊อปนายมาแล้ว โอเค <laughs> โอเคเราอยู่ๆผมก็มีเจมืดใช้นะ โอเคก็ถือว่า เป็นสายก๊อปที่แบบดูแบบโอ้โหชิบหายแล้ว นี่คือบางจังหวะผมโคตรเกลียดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ buff อมตะที่แบบไม่ค่อยเขาค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพก็คือจังหวะที่เราจะประชิดหน้าป้อมเขา ตัว ranger ที่ buff อมตะเนี่ยมันไม่ค่อยจะ buff ให้เท่าไหร่ซึ่งทำให้ ranger เราเดินช้าไงพอเดินช้าระยะเวลาในการ stun มันก็ขายไงก็ทำให้ ranger ฝั่งเขาอ่ะออก skill ranger เราเดินมาออก skill ปุ๊บทำไงตายจบโอ้โหไม่มีอะไรดีเลยนะโอเค เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับโอเคสำหรับ conyเศรษฐีนะก็การใช้งานประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคก็จะเห็นได้ว่าการใช้งานเรื่องก๊อปคู่กับดาวิชีผมคิดว่าค่อนข้างน่าจะมีประสิทธิภาพในการเล่นมากกว่านะโอเคซึ่งผมคิดว่า เกณฑ์การให้คะแนนผมให้สัก6นะ การเกณฑ์ให้คะแนน6เพราะว่าเนื่องจาก skill ที่ไม่ค่อยจะแม่นเหมือนดาวิชีนะโอเคก็ตัดตรงนี้ไปนะโอเคแล้วก็เรื่องด้านการใช้งานเนี่ยผมก็ถ้าว่าน่าใช้งานได้นะผมคิดว่าถ้าเล่นคู่กับดาวิชีเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับโอเค คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ